นี่คือปลาดิบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสาหร่าย นี่มีน้ำชาแบบน่ากินมาก นี่เป็นชาเขียว อันนี้คืออะไรไข่ดอง ไข่กุ้ง มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ น่ากินดีแฮะ
ไม่นะอาจจะไม่เคยมีใครไม่รู้
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนี่ เขาก็จะมีสาหร่ายมาให้ครับนี่
เอาเอก
เอาสาหร่ายวางนี้นะครับ วิธีการ ก็ นี่ นะครับ แซลมอนดอง
ป้องอะไรตั้ง
มาใส่ตรงนี้นี่ นี่เลย กินนะครับ เตรียมตัวนะครับ แล้วก็ม้วน แล้วก็ม้วนนะครับนี่ เราใช้มือครับ สดจัดไม่เอาใช้มือดีกว่า นะครับ เดี๋ยวพลิกกล้องเลย กินแบบนี้เลยนี่ นี่ปลาดิบที่สั่งมา 99 บาทเมื่อกี้นี้ชิ้นใหญ่มาก โอ้แม่เจ้าทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย เสียงสั่นไปหมดแล้ว อันนี้ก็ยังกินไม่หมดเลย คราวนี้มาอีกแล้วนี่ อันนี้เหลือชิ้นเดียวนี่ของใครเนี่ย ครับ จัดไป อันนี้แบบซุปมิโซะแบบใสมาก